สวัสดีครับ ผมโรมัน LCDTVTHAILAND ครับ แอป Disney Plus Hotstar นะฮะแบบนี้นะฮะก็เปิดตัวในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอู้มีการ์ตูนนะครับ พวกหนังซูเปอร์ฮีโร่ Marvel Star Wars ต่างๆ ให้ดูมากมาย แต่คำถามที่หลายท่านถามมานะครับว่า เฮ้ย ทีวีแบรนด์ไหนนะครับที่พร้อมดูได้เลยทันทีนะครับ มีแอปให้โหลดนะครับ แล้วทีวีแบรนด์ไหนที่ยังดูไม่ได้บ้าง โอ้ อันนี้ก็เป็นอีกคำถามหนึ่งนะ แต่วันนี้ผมก็จะมาสอนด้วยนะครับว่าทีวีแบรนด์ที่ดูไม่ได้เนี่ยทำยังไงจะดูได้ ฉะนั้นนะผมบอกได้เลยว่าอุ่นใจได้นะครับ ดูคลิปนี้จบดูได้แน่นอนครับ ผมขอตอบคำถามแรกก่อนเลยนะครับว่าทีวีแบรนด์ไหนดูได้บ้างนะครับ อ้างอิงข้อมูลจากทาง Disney Plus Hotstar Thailand นะครับเขาก็บอกว่าอุปกรณ์พวก Android นะครับแล้วก็ iOS ของ Apple เนี่ยจะดูได้เลยมีแอปให้ดาวน์โหลดนะงั้นผมขอเริ่มที่พวก Android ที วี ก่อนเลยละกันนะครับ อย่าง Android ที วี เนี่ยคือเจ้าที่ถือว่าเป็นเจ้าแรกๆนะครับที่ใช้ระบบบริการนี้ก็คือ Sony อย่างรุ่นที่ผมใช้ test อยู่ก็เป็น Android ที วี Google ที วี รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลย เอ็กซ์ แปดสิบ เจ พวกเนี่ยจะมีแอปให้ดาวน์โหลดใน Google Play Store นะครับ สามารถดูได้เลย แล้วก็แบรนด์อย่างพวก ที ซี แอล Skyworth เนี่ยสองแบรนด์นี้เป็นแบรนด์จีนที่เขาใช้ โอ เอส เป็น Android ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ยังรวมถึงนะทีวีชั้นนำแบรนด์อื่นที่ใช้ระบบบริการ Android นะครับ แต่จริงๆเนี่ยเขาก็จะมีแบบระบบบริการของเขาเองด้วยนะ แต่ก็มีส่วนหนึ่งที่ใช้เป็น Android อ่ะ ผมจะไล่ชื่อแบรนด์ให้ฟังเลยนะครับ อย่างพวก Hisense Toshiba Philips Mi ที วี ของ Xiaomi Sharp แล้วก็ Panasonic เห็นไหมถือว่าเป็นแบรนด์ชั้นนำทั้งนั้นเลย แต่ท่านต้องเช็คให้ดีนะครับว่าเฮ้ยทีวีเนี่ยมันเป็น Android หรือเปล่า เอาง่ายๆเลยนะ บนรีโมทคอนโทรลเนี่ยกดปุ่ม Home เข้าไปรู้เรื่องเลยนะครับ มันจะโชว์พวกโลโก้ต่างๆ แอปต่างๆ ว่าเป็นหน้าของ Android หรือไม่ ผมตอบคำถามที่ สอง ต่อเลยนะครับ แล้วทีวีแบรนด์ไหนยังไม่มีแอป Disney Plus Hotstar บ้างอะคำตอบนะครับก็ถือว่าเป็น สอง แบรนด์ชั้นนำเป็นยอดขายเบอร์ หนึ่ง และ สอง ในประเทศไทยเลยนะ ก็คือ Samsung กับ แอล จี เพราะจริงๆเนี่ยทั้ง สอง ค่ายเนี่ยเขาใช้ โอ เอส เป็นของตัวเองครับ อย่าง Samsung เนี่ยก็ใช้เป็น Tizen โอ เอส นะ แล้วก็ทาง แอล จี เนี่ยก็ใช้เป็น Web โอ เอส นะฮะ จริงๆ จากที่ผมสอบถามข้อมูลไปเนี่ยเขาก็กำลังพัฒนาแอปเพื่อมาอยู่ใน store ของเขาอยู่นะครับ แต่ก็ต้องอาจใช้เวลาสักระยะหนึ่ง แต่ก็มีวิธีการนะฮะในการรับชมคุณภาพสูงอยู่นะครับ ในที่นี้ท่านไหนใช้มือถือ iPhone อยู่บ้าง เออ อันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีเลยนะ เพราะทีวีทั้ง สอง แบรนด์เนี่ยทั้ง Samsung และ แอล จี รุ่นใหม่ๆ สัก สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีฟีเจอร์ที่เรียกว่า AirPlay แล้วครับ เราสามารถส่งภาพจากมือถือ iPhone ของเราเนี่ยโยนขึ้นไปเล่นบนทีวี Samsung แล้วก็ แอล จี ได้เลยแบบไร้สาย อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีเลยนะ ในขณะที่แบรนด์อื่นเนี่ยระบบ Smart ที วี แพลตฟอร์มอื่นเนี่ยโดยปกติเนี่ยจะไม่ค่อยรองรับ AirPlay นะฮะหรือว่าจะมีแอป Apple ที วี เหมือนของ สอง แบรนด์นี้ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งสำหรับ สอง แบรนด์นี้นะครับ คือเขามีแอปอย่างเว็บเบราว์เซอร์อยู่ เราก็สามารถนะครับเข้าเว็บ Hotstar โดยตรงเลยอ่ะเนี่ยพิมพ์เข้าไปแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็เข้าไปดูได้เลยนะครับ อย่างรีโมทเนี่ยก็ถือว่าอย่างของ แอล จี เนี่ยก็ใช้งานง่ายด้วยนะ เป็นลูกศรแบบเนี้ยเคลื่อนเคลื่อนไปพิมพ์พิมพ์ได้ค่อนข้างง่ายเลยครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ จริงๆมันก็มีอีกหนึ่งวิธีนะครับ เป็นวิธีจะเรียกว่าเป็นสายเทาแล้วกันนะครับ คือบางท่านเนี่ยจะเปลี่ยน location ของตัวทีวีนะ หรือว่า location service ไปเป็นประเทศอื่นๆนะครับ อย่างไปเป็นประเทศอินเดียเนี่ย แล้วไปดาวน์โหลดแอป Disney Plus Hotstar มา ซึ่งที่อินเดียเนี่ยเขามีแล้วนะครับ แล้วเราก็ค่อยมาดูล็อกอินดูอะไรเงี้ยได้ปกติ แต่จริงๆมันก็มีข้อเสียนะครับ คือถ้าเราใช้วิธีขอมดำดินแบบเนี้ย คือแอปต่างๆที่เป็นแอปที่เขาทำมาเฉพาะประเทศไทยเนี่ย อย่างพวกแอป เอ ไอ เอส Play ใน Samsung Smart ที วี เนี่ย หรือแอป Viu ที่เป็นดูซีรีส์เกาหลีต่างๆเนี่ย มันจะหายไปนะครับ เราจะไม่สามารถดูได้ถ้าเราย้ายโซนแบบนี้นะครับ แล้วก็รวมถึงเวลาเราเข้าพวกแอป YouTube เนี่ย มันจะต้องมานั่ง sign in ใหม่ มันจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นด้วย ฉะนั้นวิธีเนี่ยก็ถือว่ามันก็ทำได้ แต่มันจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นเบาๆ อันนี้ลองชั่งน้ำหนักดูนะครับ แต่จริงๆเนี่ยคือถ้าท่านไหนใช้ iPhone อยู่แล้วผมแนะนำ AirPlay โยนเข้าไปเนี่ย อันนี้ถือว่าง่ายสุด และถ้าเป็นทีวีรุ่นเก่านะครับที่ไม่รองรับแอปเหล่านี้ หรือไม่ได้แบบเออรองรับการเชื่อมต่อกับ iPhone ด้วย AirPlay ต่างๆเนี่ยแล้วอยากจะดูทำอย่างไรคำตอบก็ยังดูได้นะ แต่ต้องเสียเงินเพิ่มนะครับ เพราะเราต้องซื้ออุปกรณ์เสริมเพิ่มต่อเข้าไปนั่นเองนะฮะอย่างอุปกรณ์แรกที่ผมแนะนำเนี่ยก็คือกล่อง Apple ที วี ครับ ถ้าเป็นเจนใหม่ๆเนี่ยโอ้มันจะเป็นความละเอียดแบบ สี่ เค แล้วนะ แล้วก็ให้ภาพแบบ เอช ดี อาร์ ขั้นท็อปอย่าง Dolby Vision ได้ด้วย แต่ระดับราคาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าราคาตัวเริ่มต้นเนี่ยก็สัก เจ็ดแปดพัน บาทขึ้นไปละนะครับ แต่ข้อดีคือตัวแอปเนี่ยมีให้เราดาวน์โหลดโดยตรงได้เลยนะครับ แต่ถ้าท่านมีงบเพลาลงมาอีกสักนิดนึงนะครับ อันนี้ผมแนะนำเลยนะคือ Chromecast with Google ที วี ก็จะเป็นสีขาวๆแบบนี้นะครับ ต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ เข้าไปที่ตัวเครื่องได้ ตัวนี้ก็คือจะเป็นการเปลี่ยนตัวทีวีเนี่ยให้เป็น Google ที วี หรือ Android ที วี เลย ก็จะมีแอปต่างๆให้ดาวน์โหลดมากมาย หกพัน เจ็ดพัน แอปเลย แล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะเป็นแอป Disney Plus Hotstar นี่แหละ เราก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะฮะ แล้วก็ดูได้เลย แล้วก็ภาพเนี่ยก็ได้ที่ สี่ เค นะฮะ แล้วก็ เอช ดี อาร์ แบบ Dolby Vision ด้วยครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยบางท่านก็ถาม เอ๊ะ แล้วอุปกรณ์อื่นๆเนี่ยพวก Android Box Android Stick เนี่ยทำได้ไหม ก็คือทำได้นะ อย่าง Android Box ของพวก Mi เนี่ยก็ดูได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็พวก Mi Stick เนี่ยก็ดูได้แต่ว่ารู้สึกความละเอียดเนี่ยจะได้แค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี เท่านั้นนะครับ แล้วก็รวมถึงนะท่านไหนใช้บริการดูพวก True ไอ ดี กล่อง เอ เอส Playbox หรือกล่อง สาม บี บี พวกเนี่ยตัวกล่องมันเป็น Android อยู่แล้ว เราก็สามารถไปดาวน์โหลดนะฮะแอป Disney Plus Hotstar มาติดตั้งแล้วก็ดูได้เช่นกันครับ และสุดท้ายท้ายสุดเลยนะครับ วิธีการที่ถือว่า บ้านๆที่สุดนะ คือแอป Disney Plus Hotstar เนี่ยไม่จำเป็นต้องดูผ่านตัวแอปก็ได้นะครับ มันสามารถดูผ่านพวกคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กได้นะ ดูผ่านเว็บเบราว์เซอร์นี่แหละ พิมพ์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เนี่ยไอ้ Hotstar เนี่ยเข้าไปได้เลยนะครับ และเราก็ใช้สาย เอช ดี เอ็ม ไอ นี่แหละนะครับในการเชื่อมต่อระหว่างโน้ตบุ๊กกับทีวีนะครับในการส่งภาพโยนขึ้นไปดูได้อะก็อาจจะมีความยุ่งยากเกิดขึ้นบ้างนะครับ แต่อย่างน้อยเราได้ดูบนทีวีจอใหญ่ ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่ามันดูแล้วเนี่ยมันดูเต็มตาแล้วได้อรรถรสมากกว่าดูบนจอมือถือขนาดเล็ก ห้าหก นิ้วเนี่ยเยอะมากๆ ฉะนั้นถือว่าเขาให้คอนเทนต์ที่มีคุณภาพดีมาแล้วนะครับ ส่งนะภาพเนี่ยหลาย ๆ เรื่องเรื่องใหม่ ๆ นะ Avengers Endgame นะครับ Black Panther ซีรีส์อย่าง Loki การ์ตูนอย่าง Lion King เนี่ยพวกเนี้ยเขาให้ สี่ เค เอช ดี อาร์ Dolby Vision มาทั้งหมดเลย ถ้าเราอยากจะเสพคุณภาพที่ดีที่สุดจริงๆเนี่ยปลายทางก็คือทีวีของเราเนี่ยก็ต้องมีคุณภาพสูงด้วยนะครับเนี่ยเราจะได้รับการถ่ายทอดในสิ่งที่ผู้ผลิตหนังเนี่ยเขาต้องการสื่อให้เราได้เห็นนั่นเองครับ สรุปนะครับ ผมถือว่าน่าจะเป็นการไขข้อข้องใจให้กับทุกท่านได้นะครับ ว่าทีวีแบรนด์ไหนสามารถดูแอป Disney Plus Hotstar ได้เลย แล้วแบรนด์ไหนยังไม่ได้อะและถ้าไม่ได้เนี่ยผมก็แนะนำวิธีการดูแบบเสริมเพิ่มเติมเข้าไปให้ได้อ่ะอย่างน้อยผมเชื่อว่าดูคลิปนี้จบเนี่ยท่านดูบนทีวีได้แน่นอนครับ และทาง LCDTVTHAILAND ของเรานะครับ ยังมีกลุ่ม Facebook นะ ชื่อว่า Disney Plus Hotstar Thailand นี่ครับ ตามภาพตามลิงก์ที่ผมโชว์อยู่เลยนะครับ สามารถกดเข้าไปร่วมกลุ่มได้นะ นี่ตอนนี้มีสมาชิกหลายแสนแล้วก็สามารถเข้าไปพูดคุยสอบถามนะ มีข้อสงสัยตรงไหน ก็พิมพ์ถามได้เลยในกลุ่มนี้นะครับ ก็จะมีเพื่อนๆที่เป็นสมาชิกกลุ่มเนี่ยมาช่วยกันตอบด้วยครับ และถ้าท่านไหนคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง LCDTVTHAILAND ของเราด้วยนะครับ ผมขอตัวไปดู Avengers Endgame ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม